วิธีการเชื่อมบอทของ OKX กับ COINtech2u นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไปเตรียมนะครับ บอทของ cointech ไว้นะครับ ผมก็เติมแก๊สไปที่ 15 US นะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ไปที่นะครับ ไปที่ OKX ครับ กด OKX นะครับ ผมโอนครับที่ 120 นะครับ พอร์ตนี้ก็เป็นพอร์ตที่สาธิตนะครับ โอเค เริ่มต้นเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ เราเข้าไปที่ตัวนะครับ เชื่อมนะครับ ตัวเชื่อม API นะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สร้างนะครับ เราก็พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อเป็น cointech นะครับ cointech cointech T E C H 2 U นะครับ 2 U นะครับ 2 U นะครับ 2 U โอเค เราก็สร้างรหัสผ่านนะครับ สร้างรหัสผ่านตัวนี้นะครับ ผมก็สร้างรหัสผ่านนะครับ เป็นจะอะไรก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ ก็เป็นนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็เลื่อนนะครับ ผมก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดเทรดนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ กดยืนยันนะครับ จากนั้นครับ เราก็ใส่รหัสอีเมลของเรานะครับ อีเมล เขาส่งรหัสไปที่อีเมลนะครับ เราเข้าไปเอาใหม่นะครับ มาแล้วนะครับ เชื่อมต่อ API ตัวนี้คัดลอกไปที่ยืนยัน แล้วก็ใส่ตัวป้อน Google Indicator นะครับ OKX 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 น่าจะตัวนี้นะ แล้วก็กดมาวาง ยืนยัน เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็จะได้นะครับ ตัวนี้มานะครับ โอเคนะครับ ดูแลนะครับ เสร็จปุ๊บ ได้ทั้งหมดมาตัวนี้นะครับ นี่เขาบอกว่าสิทธิ์การอนุญาตการเทรดนะครับโอเค แล้วก็ copy API copy นะครับ แล้วก็ไปวาง นะครับ bin API แล้วก็กด นะครับ OKX นะครับแล้วก็มาวาง นะครับ วางนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ select key นะครับ โอเค แล้วก็มาวางนะครับ โอเค ทีนี้ไอ้ตรงนี้ก็คือใส่ password นะครับเรานะครับ แล้วก็ใส่ password เรา นะครับ เราก็ confirm นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่การเชื่อมนะครับ การเชื่อมของ OKX นะครับ ตรงนี้นะครับแค่เชื่อม OKX API Success นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปที่ OKX นะครับ มีแค่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ back กลับนะครับ back กลับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ สกุลเงินเรา นะครับ สกุลเงินเรานะครับ เราก็ไปที่ คำสั่ง asset นะครับ ทำการโอนนะครับ โอนเงินไปที่ future นะครับ เราก็กดสูงสุดนะครับ เราบัญชีเงินทุนเราจะไปที่บัญชีเทรดนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ เรียบร้อยนะครับ นะ ตอนนี้เงินบัญชีเรานะครับ ไปที่บัญชีเทรดนะครับ ไปบัญชีเทรดแล้วนะ ทั่วไปนี่คือ มันไปที่บัญชีเทรดแล้วนะครับ ไปที่บัญชีเทรดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ไปที่บัญชีเทรดแล้ว แล้วก็ทีนี้นะครับ เราก็จะไปทำการนะครับ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่านะครับ เรากดไปที่ OKX นะครับ เราก็ไปที่ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ perpetual นะครับ perpetual กดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปตั้งค่าก่อนนะ เราจะไปที่ ตรงนี้ 3 จุด นะครับ จากนั้นไปที่ตั้งค่านะครับ โอเค เราไปดูโหมดนะครับ โหมดตั้งอะไร โอเค ก็แบบง่ายเนาะ แบบง่ายแบบซิงเกิลนะครับ จากนั้นดูบรรทัดที่ 2 โอเคนะครับ บรรทัดที่ 3 โอเค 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 นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ โหมดซื้อขายนะครับ เราเป็นโหมดของโหมดเปิดปิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเป็นโหมดเปิดปิดนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น US นะครับ เห็นไหมครับ ต้องใช้คำว่า US นะครับ USM กดตรงนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ หน่วยเป็นสัญญานะครับ โอเค หน่วยเป็นสัญญา โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตั้งค่าอย่างนี้นะครับ ตั้งค่า โอเค ตามนี้นะครับ ตามนี้ ตั้งค่าตามนี้นะครับ ตั้งค่าตามนี้ โอเค นะครับ โอเค ทีนี้ เราก็ back กลับไปนะครับ เราก็ไปตั้งค่านะครับ cross นะครับ เป็น isolate open cross โอเค ยืนยันนะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราตั้งค่าเสร็จตรงนี้หน้าจอเสร็จแล้วเนาะ เราเข้าไปที่บอทนะครับ เราก็ไปที่บอทเลยนะครับ กดเลยนะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น OKX นะครับ ตรงนี้เป็น OKX นะครับ มันจะไม่ขึ้นนะ เราค่อยเปิดดู ขึ้นนะ เราค่อยเปิดดูนะครับ โอเค ตรงนี้เป็น OKX นะครับ เรากดตรงนี้นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว เราก็ refresh ไปเรื่อย เราก็ดูนะครับ ขึ้นมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ล็อก โอเค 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 ทีนี้เราก็ไปสั่งค่านะครับ ผมจะเทรดตัว APE นะครับ APE นะครับ ก็สั่งคำสั่งไปเลยนะครับ ก็กด setting นะครับ เราก็ไปกดนะครับ ตรง Millionaire Strategy เราก็กด long short แล้วก็กด 400 นะครับ แล้วก็กดอยู่ที่ 10,000 นะครับ 10,000 1,000 10,000 โอเค นะ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่า เรากด confirm นะครับ เราก็กด start นะครับ กด confirm แล้วก็กด start อีกทีหนึ่งแล้วก็กด confirm จนขึ้น stop นะครับ จนขึ้น stop นะครับ แล้วก็ back กลับไปนะครับ มาดูข้อมูลการเทรดตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลการเทรดมันจะสั่งขึ้นมาเลยนะครับ request นะครับ มันบอกว่าอะไร เราก็ไปอ่านตรงนี้นะครับ โหมดนะครับ อันนี้เราตั้งค่าเทรดแล้ว fail request and support under แปลว่าคำสั่งนี้ fail นะครับ นะครับ แปลว่าเราต้องเข้าไปที่ เนี่ยนะครับ ตั้งค่าเทรดครับ ไปตั้งใหม่ นะครับ เราก็เลือก นะครับ เราต้องเลือกตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย margin สกุลเดียวนะครับ มันถึงจะขึ้นนะครับ นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไร นะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วครับ position นี่นะครับ คำสั่งถูกการเปิดแล้วครับ AB นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ